สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับก็วันนี้จะมาแนะนำเกมในส่วนของอ่าเกมเข้ามาใหม่นะครับอ่า Apex Legends Mobile นะครับก็เดิมทีครับเกมนี้ก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มของ พี ซี มาก่อนนะครับก็เดือนนี้นะครับก็มีในส่วนของเกมนี้นะครับเข้ามาในอ่าส่วนของเกมมือถือแล้วนะครับสามารถดาวน์โหลดได้อ่าใน Play Store ได้เรียบร้อยแล้วครับก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกม Shooting นะครับผมก็เป็น Battle Royale นะครับก็ตัวเกมนี้นะครับก็มันไม่ใช่ตัวเกมเดียวกันกับ พี ซี เนาะมันต่างกันนะครับผมก็ในส่วนของเกมมือถือเนี่ยก็จะมีส่วนของ skin แล้วก็พวก season pass ต่างๆ แยกออกมาต่างหากนะครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นเกมแนว shooting นะก็ยิงกันนะครับก็จัดตัวครับสามต่อสามนะครับผมอ่าเดี๋ยวมารีวิวกันหน่อยนะครับ ก็ในส่วนของอ่าโหมดเริ่มเล่นนะครับพอเข้ามาเนี่ยมันจะให้เราเลือกในส่วนของอ่าโหมดในการบังคับปุ่มนะก็เป็นคลาสสิกกับแบบใหม่นะก็เลือกแบบคลาสสิกแล้วกัน เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราฝึกก่อนนะครับ เป็นแบบทดสอบมือใหม่นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาลุยกันนะครับ ใครที่ชอบเกมสไตล์ shooting shooting แบบ Battle Royale ก็มาเล่นกันได้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างนึงครับ มันมีซับไตเติลภาษาไทยด้วยนะ แล้วก็จะมีนะครับพากย์ภาษาไทยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปปรับตอนท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เริ่มต้นก็มาเริ่มกันที่โดดร่มกันก่อนนะฮะ ก็เขาก็จะสอนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะสอนปุ่มต่างๆ ว่าเราต้องบังคับอะไรยังไงเนาะ ในส่วนของเกมนี้นะครับ ก็จะมีตัวละครมากถึงสิบ ตัวด้วยกันนะ แล้วก็ map เนี่ยจะมีให้เราเลือกอยู่ประมาณสอง map นะครับ ก็จะมี map ในส่วนของ World แปด นะครับ กับอ่า King Canyon นะครับผม ส่วนตัวละครต่างๆครับ มันก็จะปลดล็อกตาม rank ระดับของเราเนาะ ก็จะมีตัวละครเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันนะครับ เขาบอกว่าให้เปิดกล่องเสบียงนะฮะ โอเค เราก็มาสำรวจที่กล่องเสบียง เพื่อหยิบอาวุธชุดเกราะต่างๆ พวกอุปกรณ์ไอเทมต่างๆเนาะ อย่างที่บอกครับเป็นระบบเกมนะครับ ที่เป็นโหมด Battle Royale นะครับสามต่อสามนะ ก็มุมมองครับ ก็มีทั้งอ่า Third Person นะครับ มุมมองบุคคลที่ สาม นะฮะ จริงๆมันเปลี่ยนมุมมองการเล่นได้นะครับ มันมีให้เราเลือกเนาะ ก่อนเข้าเกมมันจะมีให้เลือกนะฮะ ว่าเราอยากได้มุมมองแบบไหนนะ มุมมองบุคคลที่ หนึ่งบุคคลที่ สาม สามารถปรับได้หมดนะฮะ อันนี้ครับมันกำลังให้เราครับทดสอบในการปุ่มบังคับเนาะ นี่คือการเดินนะฮะ ก็จะมีสไลด์นะครับ อ่าแล้วจะมีการกระโดดด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นเกมสไตล์นี้มาอยู่แล้วก็ไม่ยากครับสำหรับการบังคับนะครับผม แต่ถ้าใครไม่เคยเล่นก็มาฝึกฝนในโหมด practice กันได้นะครับ คนที่เล่นคล่องแล้วก็คือน่าจะสบายเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็ภาพก็ทำออกมาค่อนข้างดี อันนี้มันสามารถที่จะปรับกราฟิกให้สวยกว่านี้ได้อีกนะครับผม ก็อย่าไปปรับกันใน option อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ปุ่มบังคับทิศทางถือว่าบังคับง่ายนะ นี่ครับ ก็ทำภารกิจตามที่เขาบอกก่อนนะครับ มันก็จะให้ยิงไปเรื่อยนะฮะ จะยิงรัวๆหรือจะเล็งก็ได้นะ ตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ มันก็จะมี skill พิเศษไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับว่ามันสามารถเข้าไปดู skill พิเศษได้อย่างไรนะ นี่ครับ ก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ พอสู้ไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะมี cutscene นะฮะ อ่า ก็จะเป็น cutscene ใกล้จบแล้วนะครับ ก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช้ได้นะครับ คือบังคับง่ายนะ ต่อให้อยู่ในมือถือก็ภาพก็ดูสมส่วนอยู่นะครับ
Hey, how about this way?
นี่ครับ ก็ให้สำรวจที่แท่นนี้นะครับ แล้วก็จะมีหุ่นยนต์ออกมานะฮะ นี่
Oh, looks like our ride is here.
เขาให้เราทำภารกิจต่อนะครับ สไตล์ shooting นะ ยิงบูล้างผลาญนะครับ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนี้ก็ ไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูคร่าวๆแล้วกัน เป็นเกมใหม่เลยนะฮะ เดือนพฤษภาคม เพิ่งเข้าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
Another win for the books.
โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการผ่านการทดสอบนะครับ นี่ครับ พอมาถึงหน้าต่างตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เราเลือกในส่วนของ Legend ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาสำรวจกันดูครับว่ามีปุ่มแล้วก็มีคำสั่งอะไรให้เรากดใช้งานได้บ้างนะฮะ ในส่วนของ Legend เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวละคร อย่างที่บอกครับ ตัวละครก็จะมีกันสิบตัวด้วยกันนะ แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปนะ
You're gonna want this daredevil on your side,
นี่ครับเราสามารถกด เข้ามาดูนะครับ skill นะครับของแต่ละตัวได้นะครับ นี่ครับ อ่า อ่า ปลดล็อกเรียบร้อยนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เราได้มาใช้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ สับขาท้ามฤตยูนะครับ
Every legend has a unique set of skills, each more unique or, or
ออก เทนเนาะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ ครับ
than the last.
นี่ครับเราสามารถจิ้มไปที่
More,
skill นะฮะ แล้วมันจะ อ่า มี skill ตัวอย่างให้เราดูด้วยนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง อย่างนี้มันจะเพิ่มเลือดนะครับ เป็น passive skill นะครับ มันจะเพิ่มเลือดข้างล่างเห็นไหมฮะ อ่ะ โอเค อีก skill หนึ่งนะครับ นี่มันจะมีปุ่มทางด้านขวาบนนะ มันจะทำการวิ่งไวนะฮะ นี่ โอ้ยจุกนะครับ แต่ละตัวไม่เหมือนกันจริงๆนะฮะ นี่ผมยกตัวอย่างให้ดูสักตัวนึงแล้วกันนะฮะ ใครชอบตัวไหนเล่นถนัดตัวไหนถนัดก็ไปลองฝึกกันดูได้นะครับ อย่างหนึ่งจะเป็นฐานกระโดดนะครับ มันจะวางแท่นนะฮะ แล้วมันก็กระโดดขึ้นไปเหยียบแล้วก็เด้งขึ้นไปข้างบนแค่นี้ครับ ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของตัวละครออกเทนนะครับ ตัวละครอื่นก็เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกมันก็จะมีแตกต่างกันไปอีกนะฮะ อ่ะ เราไปดูโหมดต่อไป
You ready for this? Of course you are.
โหมดถัดไปนะครับ เขาจะ ให้เรากดไปทาง
Start your first match and become a true legend.
อ่า Battle Royale นะฮะ ก็จะมีในส่วนของทางด้านขวานะครับ ก็จะมี Battle Royale นะครับ เป็น อ่า ด่านนะครับ ทำภารกิจนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีแบบ อ่า จัดลำดับด้วยนะฮะ ไต่แรงก็มีนะครับ แล้วก็มีแบบว่าผู้เล่นหลายคนเป็น multiplayer นะครับ สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะอันนี้ นะครับผม แล้วก็มีด่านสอนเล่นด้วยนะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมอิสระนะฮะ อันนี้เป็น practice ในซ้อมฝึกอิสระนะครับ ประมาณนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็จะมีโหมดให้เราเล่นหลายโหมดอยู่เหมือนกันนะครับ ถัดไปนะฮะ ไปดูหัวข้ออื่นกันบ้างนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะฮะ มันก็จะบังคับให้เราเข้าไปเล่นนะฮะ นี่ มันก็จะให้เราลองทดสอบดูสักเกมหนึ่งนะฮะ ว่าเราบังคับ หลังจากที่เราผ่านโหมดฝึกฝนมาตอนแรกนะครับ เราเล่นยังไงบ้างนะครับ เราก็แค่กดคำว่าเล่นเข้าไปนะ แล้วมันก็จะให้เราเลือกครับ นี่เป็นมุมมองนะ อย่างที่ผมบอกครับ เนี่ยบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สามนะครับ เลือกได้เลยนะ ถ้าเราเลือกอันแรกเนี่ย มันจะเปลี่ยนไม่ได้ในเกมนะ แต่ถ้าเลือกอันที่สองเราจะปรับเปลี่ยนได้นะครับ ผมเลือกที่สองแล้วกันนะ แล้วกดยืนยันนะครับ แล้วเข้าไปบู๊ได้เลยนะครับผม เลือกตัวละครแล้วก็บู๊กันไป นี่ครับ ภาพจะประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เล่นง่ายนะฮะ เห็นไหมเล่นง่ายนะครับ แล้วแต่เราชอบเลยนะครับ นี่ครับ ภาพทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ สวยมากนะครับ ถ้าปรับ max สุดนะครับ เป็น ultra เนี่ยก็จะกินทรัพยากรนิดนึง อ่า ในส่วนของมือถือนี่ต้องแรงนิดนึงนะฮะ ไม่นั้นกระตุกแน่นอนนะครับ กระตุกเนี่ยมีผลต่อการเล่นแน่ๆนะครับ อาจจะโดนส่องหัวได้นะครับ ก็แนะนำก็ปรับเป็นแบบสมดุลไปก่อนแล้วกันนะครับผม เอาที่เครื่องเขา recommend มานะ เล่นไปก่อนนะฮะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้สวยๆเลยภาพใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ นอกจากนี้นะครับ ยังมีอีกนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีในส่วนของรางวัลนี่ครับ พอเราผ่านนะครับ ด่านมาก็จะมีประสบการณ์ level up นะครับ พอ level up ปุ๊บเนี่ย มันจะมีในส่วนของการปลดล็อกตัวละครด้วยนะ อย่างที่ผมบอกนะครับ อันนี้คุณก็จะได้รับในส่วนของตัวละครผู้หญิงเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะฮะ เราก็ไปกดรับได้นะครับ รวมถึงไอเทมต่างๆด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราลงแข่งเนี่ย มันก็จะมี quest ให้เราทำนะ มันเหมือนเป็น quest ภารกิจอะครับ เหมือนเกมออนไลน์ทั่วๆไปครับ พอเราผ่านจุดนี้จุดนั้นมันก็จะปลดล็อกเรื่อยๆ นี่จะเป็น Battle Pass นะครับ ก็สะสมนะครับ เป็น Battle Pass ประสบการณ์ก็มาปลดล็อกเอาของได้นะครับ ก็จะมีแบบฟรีแล้วก็แบบเติมด้วยนะฮะ ถ้าแบบเติมจะได้ไอเทม rare หน่อยนะฮะ เนี่ยเราสามารถที่จะมากดได้นะครับ เป็น challenge พิเศษนะครับ เนี่ยมันให้เราทำภารกิจ ถ้าเกิดเราทำเสร็จเราจะได้ของรางวัล อันนี้ครับ เรามารับเลยนะครับ ลงทะเบียนล่วงหน้านะ อันนี้ได้ส่วนของ skin นะครับผม นี่เป็น skin ของตัวละครตัวนี้นะ Mountain Earth นะครับผม นี่เป็น skin พิเศษนะฮะ เท่ๆเลยนะครับ สามารถเลือก skin ตอนเข้าไปสู้ได้ด้วยนะ โคตรเจ๋งนะครับ นี่ skin ของ robot นะครับ โคตรเฟี้ยวเลยนะฮะ นี่ครับ Sunfire Industry นะครับ นี่แล้วก็มีปืนด้วย skin ของอาวุธก็มีนะครับ อ่า มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เราก็มากดรับของต่อนะครับเยอะแยะไปหมดนะฮะ ไอ้ที่เป็นเป็นเครื่องหมายจุดแดงๆครับ เรามากดรับให้หมดเลยสำหรับใครที่ login เล่นวันแรกนะครับ มันมีของแจกฟรีเยอะเหมือนกันนะครับ เท่ๆเลยนะฮะ ภาพสวยมากๆเลยสำหรับเกม shooting เกมนี้นะฮะ ที่เจ๋งๆคือมีระบบภาษาไทยนะฮะ แล้วก็มีพากย์ไทยด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูท้ายคลิปอีกทีแล้วกันว่ามัน setting ยังไงนี่ครับ รับของกันไป ครับ กดรับกันไปเลยนะฮะ ฟรีๆแต้มนะครับ ใช้แต้มไปซื้อของได้ด้วยนะ มันจะมีระบบร้านค้าด้วยนะครับ เราสามารถมาซื้ออาวุธซื้อ skin ซื้ออะไรตัวละครตัวละครได้หมดนะฮะ ไปครับ ในอนาคตก็จะมีการอัปเกรดตัวละครเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ รวมถึงอาวุธต่างๆ skin นะครับ item ต่างๆด้วยนะครับ รวมถึง map ด่านต่างๆด้วยก็จะมาอัปเดตกันต่อไปนะครับ เนี่ยเท่ๆเลยนะฮะ บางตัวละครมันก็เท่เกินนะฮะ เท่าที่ผมเห็นนะครับ เนี่ยเรามาซื้อได้นะครับ เอาแต้มมาซื้อได้นะครับ เนี่ยซื้อกรอบได้ได้นะครับ พวกกรอบ กรอบรูปกรอบโปรไฟล์ อาวุธ skin skin ตัวละครนะฮะ skin ปืนนะครับ ได้หมดเลยนะฮะ มีให้เลือกเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เอาแต้มมาซื้อตอนนี้ ก็สะสมแต้มกันไป แต้มมันก็ได้จากการทำกิจกรรมนี่แหละฮะ ตาม quest ต่างๆนะครับ ทำภารกิจต่างๆนี่ครับ เนี่ยกดรับไปเลยช่วงแรกฟรีๆเนี่ยรับไปให้หมดนะฮะ login วันแรกนะครับ กิจกรรมช่วงแรกมันแจกเยอะเหมือนกันนะฮะ มันก็ช่วยให้เรานะครับ อ่าเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะ ทำให้เราผ่านด่านได้ง่ายนะครับ เล่นผ่านภารกิจได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อ่าช่วงแรกไม่มีแจกเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีคนเล่นนะ มันก็เป็นการดึงดูดนะครับ ผู้เล่นอีกอ่าวิธีหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม คือมันมีเยอะอะนะครับ กดรับทั้งหมดได้เลยนะ นี่ครับ เป็น Battle Pass Level หนึ่งนะ
That was incredible. You were
นี่ครับ
shooting and running around and wow, I mean, just pure poetry.
เนี่ยเยอะไปหมด เลยอะเราต้องมานั่งทำนะครับ
But you still have a long way to climb.
ก็ ค่อยๆทำกันไปนี่ครับ เรามารับ
All right, so I'll meet you at the top, okay?
ของรางวัล ก่อนนะครับเป็นตัวละครอย่างผมบอกครับเลเวลสองเนาะ
Good luck out there.
Ain't afraid
เนี่ยจะได้ตัวละครใหม่นะฮะ เป็นตัวละครผู้หญิงครับ นี่ Lifeline นะครับ ที่เหลือแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ level up เราค่อยมารับอีกทีหนึ่งนะฮะ มีทั้ง skin มีทั้งตัวละคร ก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอ่าการ setting นะครับ ที่เป็นภาษาไทยกันบ้างนะฮะ อย่างที่ผมบอกครับ อ่าตัวละครในเกมครับ มันพูดภาษาไทยกันด้วยนะ นะครับคำสั่งต่างๆก็เป็นภาษาไทยนะฮะ cutscene ก็จะเป็นซับไทยนะฮะ แต่ตอนนี้ครับมันมีอัปเกรดในส่วนของพากย์ไทยด้วยนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ
You'll get some sweet rewards when you stop by, and a grand prize on day eight.
ภาษาให้เป็นภาษาไทย นะฮะ พากย์ เสียงก็เป็นพากย์ไทยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว เราไปดูกันนะครับ
I picked that out myself.
ก็ไม่ ยากครับให้เราออกไปก่อนนะ
You should like it.
เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตรงส่วนของการตั้งค่านะครับ มันจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับ ไปตั้งค่ากันนะครับ
Congrats, you graduated from rookie training.
กดเข้าไปนะครับที่ตั้งค่ามันก็ จะเด้งขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกไปตรงที่ภาษานะครับ นี่ครับมันจะมีภาษาหลักกับเสียงพากย์นะฮะ ให้เราเลือกเสียงพากย์กดไปที่ไทยเลยดาวน์โหลดแป๊บนึงนะครับหนึ่งร้อยเมกนะ โหลดเสร็จแล้วก็เลือกครับ แค่นี้เองเราไปทดสอบตัวละครกันครับ ก็ให้เราไปที่ Legend แล้วก็เลือกตัวละครกันนะ อ่ะดูเลย
นี่คือวันของฉัน
นี่เห็นไหม
ฉันไม่กลัวคุณหรอกนะ ได้ยินมะ
ขาของฉันพร้อมจะไปแล้ว ต้องมีการประกอบก่อนนิดหน่อย
เนี่ยเห็นปะโคตรเจ๋งเลยนะครับ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ก่อนจากก็ฝากกด like กด share นะฮะกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ